สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ครั้งนี้จะเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ทุกท่านอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รักษ์ด้วย แล้วก็ตอนนี้ MThai ก็มีสิ่งดีๆที่น่าสนใจมากมายมาฝากกับทุกๆท่านด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะ Wallpaper ชุดพญานาคเกี้ยวมหาโชคโภคทรัพย์ ซึ่งชุดนี้มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม แล้วก็จะเสริมดวงความรักให้มั่นคงในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ คือหากท่านต้องการจะเฮงก่อนใครปังก่อนใครเพื่อรับปีมังกร ก็ให้ไปฟังคำทำนายไพ่ยิปซีกับอาจารย์คฑาชินบัญชร ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ยังรับสิทธิพิเศษอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงประจำราศี เคล็ดลับเสริมดวง สรุปภาพรวมดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ MThai ก็ยังนำรายชื่อของท่านเนี่ยค่ะเข้าไปร่วมกับกิจกรรม MThai พามูเพื่อเสริมดวงให้กับคุณตลอดทั้งปีด้วยเช่นกัน ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปที่อาจารย์รักษ์ได้แปะไว้ให้ หากดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ ก็ให้ทักกันมาที่ Facebook MThai ได้เลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้คนที่เกิดวันศุกร์วันพุธแล้วก็วันจันทร์ดวงวันนี้คุณอาจต้องหนักอกหนักใจกับบริวารคนใกล้ชิดที่ขยันหาเรื่องนำปัญหาให้คุณต้องมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานั้นๆ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้คือการใช้เงินหรือการไว้วางใจคนอื่นในเรื่องเงินทองอาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความเสียหายได้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์ วันนี้ดวงคุณมีความราบรื่นนะ จะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเรื่องงานต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อกับผู้คนไว้บ้าง การเงินดีแล้วก็มีดวงของการเสี่ยงโชคด้วย สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะโรคติดต่อต่างๆ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการงานก็จะมีพระแม่ธรณีหลวงปู่ทวดแล้วก็องค์พญานาคราช แต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินกับโชคลาภก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณปู่ศรีสุโธแล้วก็หลวงพ่อปากแดง เครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้ก็จะเป็นพลอยสีดำจะเป็นนิลหรือเป็นคริสตัลก็ได้ หรืออาจจะใช้เครื่องเงินก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งติดตัวไว้เพราะว่าจะนำสิ่งดีๆนำโชคลาภนำความสำเร็จมาสู่คุณ แล้วคนที่เกิดในวันนี้หรือในเดือนพฤศจิกาของรอบสัปดาห์นี้ เวลาจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะ อย่าลืมนะคะ การบริจาคค่าน้ำค่าไฟ หรือในอาหารที่เราจะทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระต่างๆเนี่ยจะต้องมีพืชผักที่มียอดอ่อนเช่น ตำลึง ผักกระเฉด ผักบุ้งเป็นต้น เพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดเสริมดวงให้หน้าที่การงานเรามีความเจริญเติบโต แล้วก็มีการเงินที่มั่นคงเพิ่มพูนได้เป็นอย่างดีเลย มาดูกันว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น และที่ออกคือ หนึ่งแปดสี่ แล้วก็ แปดสาม รอบนี้ตัวในเลขสี่เข้ามาในหลักหน่วยบน แล้วก็ในชุดจับคู่ก็เข้ามาตัวกลับของสองตัวบนคือเลขสี่ แปด ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สามสามแปด แล้วก็ สองห้า รอบนี้ตัวนี้เลขห้าเข้ามาในหลักหน่วยล่าง แล้วก็ในชุดจับคู่ก็เข้ามาตัวกลับของสองตัวล่างคือเลขห้าสองนั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวีเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสาม เลขหก เลขห้า เลขศูนย์ เลขเก้า เน้นไปที่เลขสามกับเลขหก ชุดจับคู่ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามแปด หนึ่งหก สองหก สี่หก เจ็ดหก แปดหก แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปด เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขห้า เลขสี่ เน้นไปที่เลขแปดกับเลขเจ็ด ชุดจับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า หนึ่งแปด สองแปด สามแปด หกแปด เก้าแปด แล้วในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหก เลขแปด เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสาม เน้นไปที่เลขหกกับเลขแปด ชุดจับคู่ หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า สองแปด สี่แปด ห้าแปด เจ็ดแปด เก้าแปด ก็เป็นการวางตัวเลขเด่นทั้งสามช่วงเวลาของวันศุกร์กันเลย ทุกท่านมีเวลาอย่าลืมมันทำบุญ มันทำทาน กันให้เป็นประจำ เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นอานิสงส์ทำให้เรามีการเงิน แล้วก็มีในเรื่องของโชคลาภที่วิ่งเข้ามาหาเรา พรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชค ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ